สวัสดีครับพลพรรคกว่างโซ้งทุกท่านสำหรับเทปพิเศษนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับ 3 อันดับที่สุดของที่สุดในฤดูกาล 2012 กัน เรามาเริ่มต้นกันที่ใครคือผู้เล่นที่ลงสนามให้เชียงราย ยูไนเต็ดมากที่สุดในฤดูกาล 2012 ระหว่าง 2 นักเตะชาวบราซิเลียน อันโตนิโอ คลาดิโอ ยูเลียน ซูซา ดาวซินวา หรือแม้จะเป็นพี่โจธีรศักดิ์โพอ้นกัปตันทีมของเรา และผู้เล่นที่ลงสนามให้เชียงราย ยูไนเต็ดมากที่สุดในฤดูกาล 2012 ได้แก่ โจธีรศักดิ์โพอ้น สุดยอดกองกลางของเรานี่เอง กับสถิติตัวจริง 39 นัด รวมเวลาเฉลี่ยที่ลงสนามทั้งสิ้น 3,578 นาที หรือเป็นเวลากว่า 59.63 ชั่วโมง ที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรของเราในฤดูกาล 2012 นั่นแสดงให้เห็นว่าพี่โจคือผู้เล่นคนสำคัญ และได้รับความไว้วางใจจากเตโก้มากที่สุดนั่นเอง ส่วนอันดับ 2 คือยูเลียนซูซาดาวซินวา กับสถิติ 3,318 นาที ตัวจริง 37 นัด และตัวสำรอง 1 นัด ส่วนอันดับ 3 ก็แน่นอนว่าต้องเป็นของอันโตนิโอ คลาดิโอ กองหลังพันแกร่งที่นำเอาประสบการณ์ที่มีมารับใช้เชียงราย ยูไนเต็ดของเรา โดยลงสนามไปทั้งสิ้น 3,025 นาที ตัวจริง 33 นัด และลงเป็นตัวสำรอง 4 นัด ต่อไปเราไปพบกับ 3 อันดับ ผู้เล่นที่ยิงประตูให้เชียงราย ยูไนเต็ดมากที่สุดตลอดฤดูกาล 2012 เมื่อรวมทุกรายการการแข่งขัน จะเป็นใครระหว่างบอยวสันต์นาทสันกองหน้าขวัญใจชาวเชียงราย หรือจะเป็นยิ่งนันทวัฒน์แทนโสภาศูนย์หน้าที่ย้ายมาจากอินซีเพื่อนตำรวจ หรือจะเป็นเลอันโดอัสซุนเซาศูนย์หน้าจอมกระชากชาวบราซิล และแน่นอนสำหรับผู้ที่ยิงประตูให้กับเชียงรายยูไนเต็ดมากที่สุดก็คือ คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากยิ่งนันทวัฒน์แทนโสภาที่ระเบิดฟอร์มการเล่นได้อย่างสุดยอด จนกลายเป็นอาวุธสำคัญของเชียงรายยูไนเต็ดไปแล้ว โดยณัฐวัฒน์แทนโสภาสามารถยิงได้ทั้งสิ้น 10 ประตูในศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก 8 ประตู และจาก FA คัพอีก 2 ประตู โดยลงสนามทั้งสิ้น 23 นัด และเป็นตัวสำรองอีก 12 นัด ส่วนอันดับ 2 ก็คือบอยเจียงไฮ้วสันต์นาทสันที่ฤดูกาลนี้อาจจะไม่ใช่ฤดูกาลของบอยเจียงไฮ้สักเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะการยิงลูกจุดโทษที่เป็นเครื่องหมายการค้าในฤดูกาล 2011 แต่ในฤดูกาล 2012 สำหรับจุดโทษของบอย ถือเป็นของแสลงพอสมควรสำหรับบอยวสันต์แต่ถึงยังไงบอยวสันต์นาทสันก็คงยิงให้เชียงราย ยูไนเต็ดไปได้ทั้งสิ้น 9 ประตู จากในฟุตบอลลีก 6 ประตู และฟุตบอลถ้วยอีก 3 ประตู จากการลงเล่นทั้งหมด 26 นัด และสำรองอีก 14 นัด ซึ่งแต่ละประตูที่บอยวสันต์ยิงได้ ถือได้ว่าเป็นลูกที่สำคัญที่พลิกให้เชียงราย ยูไนเต็ดกลับมาอยู่บนเส้นทางของตัวเองทั้งนั้น และอันดับสุดท้ายกับเลอันโดร อัสซุนเซากับสถิติ 6 ประตูในฟุตบอลลีก การลงเล่นทั้งสิ้น 24 นัด และสำรองอีก 13 นัด ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นการยิงประตูแรกภายใต้สนามยูไนเต็ดสเตเดียมในนัดที่พบกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดอีกด้วย จากการยิงประตูไปแล้ว เราก็มาถึง 3 อันดับ ผู้เล่นที่ส่งบอลให้เพื่อนพังประตูมากที่สุดในฤดูกาล 2012 ระหว่างเน็ตกฤษดลประกอบของสุดยอดแบ็กซ้ายของเรา หรือว่าจะเป็นเลอันโด อัสซุนเซาศูนย์หน้าจอมกระชาก หรือจะเป็นศูนย์หน้าชาวอาร์เจนไตน์อย่างฟรังโกฮิตา และสำหรับผู้เล่นที่ส่งบอลให้เพื่อนพังประตูมากที่สุดในฤดูกาล 2012 คือเลอันโดร อัสซุนเซาศูนย์หน้าจอมกระชากชาวบราซิล กับผลงาน 10 ครั้งที่ส่งผลให้เชียงราย ยูไนเต็ดได้ประตู ครบเครื่องจริงๆสำหรับอัสซุนเซาที่นอกเหนือจากจะยิงประตูแล้ว การส่งบอลให้เพื่อนพังประตู รวมถึงจังหวะการเรียกจุดโทษของเขา ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของศูนย์หน้าผู้นี้ โดยสามารถเรียกจุดโทษไปได้ทั้งสิ้น 3 ครั้ง ทิ้งห่างอันดับ 2 และอันดับ 3 อย่างเน็ตกฤษดลประกอบของ สุดยอดแบ็กซ้ายชาวเชียงราย และฟรังโกฮิตาศูนย์หน้าชาวอาร์เจนไตน์ที่ทำไปได้ทั้งสิ้น 3 ครั้งเท่านั้น โดยฟรังโกฮิต้าสามารถเรียกจุดโทษได้ 2 ครั้ง ผู้เล่นทั้งสองถือได้ว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้ลงเล่นเต็มสูบสักเท่าไหร่นัก ทั้งอาการบาดเจ็บที่มาเล่นงานกฤษดลประกอบของ หรือผลงานเพียงเล็กเดียวของฟรังโกฮิต้าแต่ก็ถือว่าทั้งเน็ตกฤษดลประกอบของและฟรังโกฮิต้าก็สามารถสร้างผลงานได้เป็นอย่างดีสำหรับสถิติการส่งบอลให้เพื่อนพังประตู เป็นอันดับต้นๆของสโมสรไปได้ แล้วก็มาถึงใครคือผู้เล่นที่โดนใบเหลืองมากที่สุด 3 อันดับในฤดูกาล 2012 ระหว่างกัปตันทีมของเราธีรศักดิ์โพอ้น หรือจะเป็นยูเลียนซูซาดาวซินวา หรือว่าจะเป็นโด อานนท์นานอก แบ็กจอมโหดในอันดับต้นๆ แห่งวงการฟุตบอลไทย และก็แน่นอนว่าอันดับที่ 1 ในลิสต์ของเราก็คือ เจ้าโด อานนท์นานอกพร้อมใบเหลืองที่พกติดตัวมาทั้งสิ้น 17 ใบสำหรับฤดูกาล 2012 ตามติดมาด้วยยูเลียนซูซาดาวซินวา กับสถิติ 13 ใบ และสุดท้ายกัปตันโจธีรศักดิ์โพอ้นที่ตามมาติดๆ 12 ใบ นั่นแสดงว่าแข้งจอมโหดอย่างอานนท์นานอกยังคงความโหดได้อย่างสม่ำเสมอจริงๆแต่ที่น่าแปลกใจคือตลอดฤดูกาล 2012 อานนท์นานอกยังไม่เคยโดนใบแดงเลยสักใบเดียว ซึ่งผู้เล่นที่โดนใบแดงมีทั้งสิ้น 5 คน ประกอบไปด้วยอาเดรียนกาซาเลส อิสวะสิงห์ทอง ยูเลียน อันโตนิโอ และอสุนเซา2ใบเหลือง และก็มาถึง 3 อันดับสุดท้ายของเราในวันนี้กัน กับ 3 อันดับผู้เล่นที่มาซ้อมสม่ำเสมอที่สุดในฤดูกาล 2012 ระหว่างหวด ธวัชชัยทองหวด รัฐพงษ์อัธวงศ์หรือว่าจะเป็นกัปตันโจธีรศักดิ์โพอ้น และผู้เล่นที่มาซ้อมสม่ำเสมอที่สุดในฤดูกาล 2012 ได้แก่ อาจารย์จู รัฐพล อัธวงศ์มิดฟิลด์เล็กพริกขี้หนูของเชียงราย ยูไนเต็ดซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจที่อาจารย์จูจะสามารถรักษาความฟิตได้ตลอดฤดูกาล 2012 นั่นก็เพราะการที่มาซ้อมอย่างสม่ำเสมอและการมีวินัยในตัวเองสูงนั่นเองสำหรับอันดับ 2 ก็คือณหวด ธวัชชัยทองหวดที่พลิกโผมาเป็นอันดับที่ 2 ของผู้ที่มาฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอที่สุดถึงแม้ว่านาหวด ธวัชชัยทองหวดของเราจะย้ายจากพวกเราตามวิถีของนักฟุตบอลอาชีพแต่ตลอดระยะเวลาที่ร่วมหัวจมท้ายกับเรามานับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรธวัชชัยทองหวดใครจะรู้ว่านอกจากอัธยาศัยที่คอยสร้างความสนุกสนานให้กับทุกๆคนแล้วการฝึกซ้อมก็ยังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ธวัชชัยทองหวดจะคอยเอาใจใส่มาตลอดซึ่งสวนทางกับภาพลักษณ์ของแกจริงๆและอันดับ 3 ของเราก็คือกัปตันโจธีรศักดิ์โพอ้น ก็คงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณกันมากสำหรับผู้ที่เป็นผู้นำทั้งในและนอกสนามตัวจริงเสียงจริงสำหรับเชียงราย ยูไนเต็ดผู้นี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในเทปนี้แล้วคอยติดตามได้ใหม่ในวันศุกร์หน้าเช่นเดิม 20:30 น.สำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ